กราบหลวงพ่อหลักดิน ท้องถิ่นสามัคคี ประเพณีงดงามตา ล้ำเลอค่าผ้ามัดหมี่ อาหารดีไก่ย่างส้มตำ เทศบาลตำบลหนองสองห้อง เดิมเป็นสุขาภิบาลหนองสองห้อง ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย จัดตั้งสุขาภิบาลหนองสองห้อง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และได้รับยกฐานะตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะจากสุขาภิบาลเป็นเทศบาล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เทศบาลตำบลหนองสองห้อง ตั้งอยู่เลขที่ สามสี่ห้า หมู่ที่ แปด ตำบลค่ายบกหวาน อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย อยู่ห่างจากจังหวัดหนองคายไปทางทิศใต้ประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สอง อุดรธานีหนองคาย สภาพพื้นที่โดยทั่วไปของชุมชนเทศบาลตำบลหนองสองห้อง เป็นที่ราบสลับเนินเขาเตี้ย โดยมีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร มีการสร้างบ้านเรือนอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ตามแนวถนนสายย่อยภายในชุมชน โดยมีพื้นที่เกษตรกรรมอยู่โดยรอบชุมชน และประชาชนประกอบอาชีพค้าขายเป็นส่วนใหญ่ เทศบาลตำบลหนองสองห้อง มีพื้นที่ประมาณ สี่จุดห้าสาม ตารางกิโลเมตร จำนวนประชากร ห้าพันสามร้อยยี่สิบแปด คน มีเขตพื้นที่อยู่ในส่วนตำบลค่ายบกหวาน มี เจ็ด หมู่บ้าน เทศบาลตำบลหนองสองห้อง นำโดย นายสุริยา พรหมโคตร นายกเทศมนตรีตำบลหนองสองห้อง นายสมชายทิพย์สุด รองนายกเทศมนตรี นางปริศนาภัคยะ รองนายกเทศมนตรี นางสาวปฏิตาบุญนสาร เลขานุการนายกเทศมนตรี นายสุพลโพภูมีที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ทำเนียบสภาเทศบาลตำบลหนองสองห้อง นำโดย นายอุทิศ วงศ์นุกูล ประธานสภาเทศบาลตำบลหนองสองห้อง นายเดช ทองเป๊ะ รองประธานสภาเทศบาลตำบลหนองสองห้อง นางสำรี สิริเพชร เลขานุการสภาเทศบาล นายจตุรงค์ พิมพเคนา สมาชิกสภาเทศบาล นางวัสนาปานิเสน สมาชิกสภาเทศบาล ร้อยตรีนเรศ โกมุทพงศ์ สมาชิกสภาเทศบาล นายสมพงษ์ โคตรวงศา สมาชิกสภาเทศบาล นายรุ่งเรืองชัยนามสง่า สมาชิกสภาเทศบาล นายปกรณ์อาราม สมาชิกสภาเทศบาล นายสมศักดิ์บุญหล่นทับ สมาชิกสภาเทศบาล นายอนุพงษ์ชารี สมาชิกสภาเทศบาล และนายเอกลักษณ์รักษาโสม สมาชิกสภาเทศบาล ส่วนราชการนำโดย นายสุรชาติบวรศักดิ์ ปลัดเทศบาล และนายบวรวิเศษสุนทร รองปลัดเทศบาล ด้วยวิสัยทัศน์ในการพัฒนา ประชาชนเขตเทศบาลตำบลหนองสองห้อง มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ประหยัด อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ให้สอดคล้องกับข้อจำกัดทางธรรมชาติ มีส่วนร่วมในการพัฒนาเมืองให้น่าอยู่อย่างยั่งยืน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น พัฒนาเมืองท่องเที่ยวและสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง ยุทธศาสตร์และแนวทางการพัฒนาของเทศบาลตำบลหนองสองห้อง หนึ่ง ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาก่อสร้าง ปรับปรุง ถนนหนทาง พร้อมรางระบายน้ำ พัฒนาขยายเขตไฟฟ้าสาธารณะ พัฒนาปรับปรุงลอกคลอง ลำธาร ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างทั่วถึง สอง ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านงานส่งเสริมคุณภาพชีวิต พัฒนาและปรับปรุงกลยุทธ์ทางการตลาดชุมชน ให้ได้มาตรฐานตามนโยบายรัฐบาลตลาดสดน่าซื้อ สร้างศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้าชุมชน พัฒนาตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ จัดหาอุปกรณ์ช่วยเหลือและสงเคราะห์ผู้ด้อยโอกาส พัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ให้สามารถพึ่งตนเองได้ จัดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเขตเทศบาล สาม ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการวางแผน การส่งเสริมการลงทุน พาณิชยกรรม และการท่องเที่ยว ส่งเสริมอัตราป้องกันเฝ้าระวัง รักษา บำบัดผู้เสี่ยงติดยาเสพติด และรักษาชุมชนให้เข้มแข็ง ส่งเสริมระบบความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ลดปัญหาความรุนแรงในครอบครัว อุบัติเหตุ อาชญากรรม และการบรรเทาสาธารณภัย สี่ ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการจัดระเบียบชุมชน สังคม และการรักษาความสงบเรียบร้อย จัดอบรมศึกษาดูงานพนักงานเทศบาล แนะนำประชาสัมพันธ์ การดำเนินงานด้านการบริการ กฎหมาย ข้อระเบียบ ให้ประชาชนทราบ การพัฒนาตนและสังคมให้เข้มแข็ง และเข้าร่วมมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาโดยระบบประชารัฐ การมีส่วนร่วมสามารถตรวจสอบได้ พัฒนาปรับปรุงคุณภาพชีวิตของประชาชน และปรับปรุงพัฒนาเครื่องมือเครื่องใช้และสถานที่ปฏิบัติงาน ห้า ยุทธศาสตร์การบริหารจัดการและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดอบรมผู้นำชุมชน และเยาวชนในเขตเทศบาล เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จัดหาที่ทิ้งขยะ และจัดระบบการกำจัดขยะมูลฝอยให้ถูกหลักสุขาภิบาล ความสำเร็จในครั้งนี้ ในนามของเทศบาลตำบลหนองสองห้อง ขอมอบให้เป็นของขวัญแห่งความภูมิใจของพี่น้องประชาชนชาวหนองสองห้อง พวกเราคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลหนองสองห้อง ขอปฏิญาณตนว่าจะตั้งใจทำงาน และเป็นผู้ประสานงานหน่วยงานต่างๆ ให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์สูงสุดของพวกเราชาวเทศบาลตำบลหนองสองห้อง หนองคาย เมืองน่าอยู่ มุ่งสู่เกษตรอินทรีย์ ท่องเที่ยววิถีลุ่มน้ำโขง เชื่อมโยงการค้าชายแดน